จานนี้ สองพันห้า อืม สองพันห้ากินไม่คุ้ม
อืม
เอาให้เกลี้ยง
เขาไม่เอาตับอ่ะเขาบอกว่าเนื้อ
อืม
เนื้อหั่นเนื้อให้ชิ้นเลย
อืม อืม
อืมใหญ่ไปปะหนูกิน
อะไรนะ
หั่นให้กิน เขาจะกินตอนนี้แหละสองอัน พอละอืม เนื้อเปล่าปะ อืม แบ่งเนื้อให้
ได้ มีแซลมอน แซลมอนเท่าไหร่ครับ
พันสามร้อยห้าสิบห้าบาทค่ะ
อืม
เนื้อ ให้เขา หนึ่งสามห้าห้า เมื่อกี้ซุป ล็อบสเตอร์ ห้าห้าห้า
อืม ไม่ธรรมดาที่นี่ ราคานี่เอง อืม อืม เต่าทอดก็ไม่ธรรมดาอร่อยครับ ใช้ได้เลย แต่ลองชิมแซลมอน
อืม อร่อย ก็นุ่มนวลคนละแบบ
อืม
มันจะจืดหน่อยแต่ว่าก็
แซลมอนเขาทำได้
กินกับอันนี้อร่อย
นุ่มนวลนะครับ
อืม
เนื้อแซลมอนค่อนข้างสด
อืมเนื้อดี
ส่วนเนื้อเนื้อตัวของ ยู เอส เอ ตัวนี้ นิ่มเลยครับ
อืม
นิ่มมาก
อืมจ้า กลับบ้านมันไม่อยากเอาออก
บวกกับตับห่านที่รสชาติก็หวาน
เนื้ออร่อยมาก
ด้วยรสกลิ่นคาวของเนื้อ นะ
งั้นก็ กลิ่นความของห่านแทน
ของห่านแทน อือฮึ อร่อยครับ ใช้ได้
ของน้อง
แซลมอนหนังก็กรอบมาก
ก็ตรงนี้ จะกรอบขึ้นเหมือนกัน
แต่ช่วงนี้ปิดสามทุ่ม จะมีเวลาแบบ กินอยู่แล้วชั่วโมงนึง
อืม แบบรีบ
อันนี้เป็น well done ก็จะ
Medium well
อ่า medium well จะสุกๆหน่อย
กินเห็ดปะ
อืมตับห่าน อืมตับห่าน
อืม
ไม่เคยกินเนี่ย
มาจริงเหรอ
อืม
เราไม่เคยกินมาหรอ
อร่อย
อืม
ตับห่านเนี่ย
ทีสิบเจ็ดมีแบบไม่ต้องพีไหม มันกำลังเข้ามาปะ
ตอนนี้ยัง
ของไม่ออกมาตอนนี้ยังครับ
อืม มันของเนื้อก็นุ่มมาก เนื้อเนื้อ
คือคนที่ชื่อแบมสั่งให้คนนี้เหรอ
ใช่
อ๋ออืมสั่งมาแค่นี้อืม
อืม เยี่ยม มีขนมปังแล้วขนมปัง
อืมอิ่มเลยนะ
แค่แก้เลี่ยน มันค่อยวนไป วันนี้แทบไม่ได้ตอบแชทเลย คนถามเรื่องเอสิกมาเยอะมาก
บอกบ้างแล้วนะแต่ว่าก็ยัง เพราะว่าวัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ต้องสั่งของ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้อาจจะไลฟ์นะครับไลฟ์ เอส เก้า
เอสิบเก้า
เอส สิบเก้า เอส สิบเก้า Pro ร้อยสิบ ที เอช
แต่พรุ่งนี้คือต้องไป
พรุ่งนี้ไปไหน
รับ
อ๋อ มีคนมา
แล้วก็
มาร้าน
แล้วก็ต้อง ทำ เอฟ ห้า ให้คนนั้น ให้เขามารับ
อืม คิวเยอะครับตอบแชทก็ไม่ค่อยทัน
นี่ขนาดช่วยตลอดอะ เราต้องทำ มันต้องเช็คของด้วย
อืมของตอนนี้หายากด้วย
ในตอนนี้ที่จีนของขาด
ใช่ไหม อร่อยไหม
ที่จีนก็ของขาดไปแล้วนะ
อืม
จริงๆตอบไม่ทันเพราะว่าหาของอยู่ด้วยนะ
เราก็พยายามสั่งๆไว้ก่อน เพื่อขอลูกค้ามาจะได้ขายได้เลย เราต้องไม่นั่งหาของ
ใช่
อืมสั่งมาจากสามแสนกว่าบาท ครับที่นี่ก็ขวดสวยครับดู อยู่รอบๆ Red Sky Bar วันนี้วันเกิดนางครับ พานางมาช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งแถมมากินต่อ
อิ่มอิ่มวันนี้กินหรูอยู่แพงค่ะ
อืม
นี่สั่งของกันนะจ๊ะ เดี๋ยวพ่อค้าจะหนีไปเที่ยวนิดนึง
<laughs> หนีไปเที่ยวแต่ไม่ได้หนีไปไหนนะครับ ก็ยังส่งของปกติครับ ก็มีทีมในการแก้ไขเครื่อง ซ่อมเครื่องอยู่ พยายามส่งให้เร็วที่สุดแหละครับ แต่ต้องใช้เวลานิดนึง
อืมนี่ไลฟ์สด
ไม่เป็นไร
อ๋อตกใจ
โอ้ยเฉย
มันก็ไลฟ์ด้วย
เออจริงๆก็น่าจะไรนะ
อืม
อืมอืมของมันอร่อย <coughs> ต้องกินให้เกลี้ยง กวาดให้หมด ไม่ให้อร่อยอย่างเดียวแพงด้วย มื้อนี้น่าจะค่าเสียหายประมาณหมื่นหนึ่งนะครับ มื้อละหมื่น นี่ค่ะ สองพันห้า นี่พันห้านะฮะ แซลมอน นี่มีซุปล็อบสเตอร์ไปด้วยนะครับ น้ำนี่ก็ขวดน่าจะเป็นร้อยนะ สองร้อย เอาขวดใหญ่ด้วย ไม่ธรรมดา อืม มีสลุดชาร์จอีก น่าจะมี
ไม่
เหยียบหมื่น นะฮะ เดี๋ยวรอดูค่าเสียหาย อืม วันนี้พ่อค้าหยุดตอบมากินนะครับ ต้องขออภัยด้วย กินไปบ่นไป อืม
ที่หลังเล่นโอ้ยได้ของแล้วขวัญใหญ่เลยต้องได้ของก่อนเลย
เอ๊ะ แต่วันนี้ก็จบไปก่อนครับ เดี๋ยวไปแก้ไปทุกก่อน
เราได้ของแล้วขวัญใหญ่
อืม รูฟท็อปสกายบาร์กรุงเทพยามค่ำคืน ช่วงนี้โล่งๆหน่อยนะ เป็นช่วงโควิดนะครับ บ๊ายบายครับ